สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับสาลี่ในวิดีโอ Gift Idea นะคะก็เป็นวิดีโอที่สาลี่จะนำเอาของขวัญเซตของขวัญต่างๆที่ออกมาในช่วงปีใหม่เนี่ยนะคะมาโชว์ให้ดูนะคะเป็นเซตของขวัญที่สาลี่เนี่ยเลือกแล้วนะคะว่ามันน่าสนใจราคาพอเหมาะนะคะมนุษย์เงินเดือนซื้อได้นะคะไม่ได้บอกว่า ซื้อของขวัญทีแล้วแบบว่ากระเป๋าแบนไปเลยนะคะก็เอามาโชว์ให้ดูเพราะว่าบางทีการที่เราเห็นจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าเห็นจากรูปภาพเนี่ยมันอาจจะยังไม่รู้ไซส์ขนาดนะคะวันนี้เอามาเทียบให้ดูนะคะเอามาหยิบโชว์ให้ดูนะคะแล้วก็จริงๆแล้วการเลือกซื้อ gift set หรือของขวัญอะไรสักอย่างให้คนคนหนึ่งเนี่ยจะเรียกว่าเราน่าจะศึกษาคนคนนั้นพอสมควรนะคะศึกษาว่าเขาเป็นคนชอบอะไรนะคะเราจะได้ซื้อไปแล้วก็แบบว่ามั่นใจได้ว่าเขาจะต้องมีความสุขอย่างเช่นเขาชอบกระเป๋าก็ซื้อกระเป๋านะคะถ้าเกิดเขาชอบนาฬิกาก็ซื้อนาฬิกานะคะถ้าเกิดเขาชอบเครื่องสำอาง makeup skincare อะไรเงี้ยก็ลองเลือกสิ่งพวกนั้นให้เขาดูแล้วกันจะเรียกว่าเขาน่าจะชื่นชอบนะคะจริงๆแล้ววิดีโอ Gift Idea อันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับพวกคุณผู้ชายนะคะแล้วก็คุณแฟนของเรามากกว่านะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่กำลังดูวิดีโอสาลี่อยู่นะคะแล้วก็คุณผู้ชายนั่งข้างๆนะคะหรือคุณแฟนนั่งข้างๆรีบเปิดเสียงดังๆเลยค่ะให้เขาดูด้วยหรือให้เขาได้ยินด้วยนะคะเป็นไกด์แอบบอกนิดนึงนะว่าเนี่ยอันนี้นะน่าจะไปดูน่าจะไปหยิบจับมาให้ฉันบ้างนะโอเคสาลี่ก็บางทีก็ทำมุกนั้นเหมือนกัน <laughs> นะคะทีนี้มาดูเซตต่างๆที่สาลี่เลือกมานะคะสาลี่จะจัดแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเมคอัพนั่นเอง กลุ่มนี้เนี่ยคิดจนหัวแตกคิดจนเครียดเลยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆแบรนด์เนี่ยมันก็ออกเมคอัพขึ้นมาเป็นเซตเป็นอะไรจัดน่าสนใจนะคือบอกได้เลยว่าช่วงนี้ถ้าเกิดใครเป็นคนชอบเมคอัพจะเว่นเวอร์มากเพราะมันออกมาเยอะจริงๆราคาก็เยอะจริงๆเหมือนกันนะคะราคาค่อนข้างสูงช่วง เป็น gift set พวกนี้นะคะสาลี่เนี่ยพยายามมองหา gift set ที่ราคาค่อนข้างที่จะแบบหยิบจับได้นะคะแล้วก็ผู้รับเนี่ยจะมีความสุขกับสิ่งที่เราให้นะคะ makeup set ที่สาลี่เลือกมาเนี่ยก็มาจาก Seventeen นะคะเป็น complete collection นะคะซื้อได้ที่ตามร้าน Boots นะคะจริงๆแล้ว Boots เนี่ยเป็นสถานที่ที่น่าไปถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกำลังมองหาของขวัญที่อยู่ใน budget นะคะเป็นราคาที่ไม่ค่อยสูงมากนะคะแต่ว่าคุณภาพค่อนข้างดีเนี่ย Boots เขาจัดเซตเอาไว้ได้ค่อนข้างสวยนะคะ Seventeen มาพูดถึง Seventeen เซตนี้นะคะก็เป็นลักษณะหนังสือนะคะค่อนข้างใหญ่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เฉพาะ packaging นะคะข้างในเขาก็มีของล้นหลามจริงๆนะคะแล้วเพื่อนๆสามารถให้ทางบูธเนี่ยเขาติดโบแบบนี้แล้วเราก็ถือไปให้ได้เลยนะคะไม่ต้องเอาไปห่อแล้วนะคะของข้างในที่สาลี่บอกว่าล้นหลามเนี่ยมาดูเลยละกันนะคะด้านในเนี่ยก็มีตั้งแต่อุปกรณ์นะคะทางด้านนี้เป็นอุปกรณ์ต่างๆเป็นแปรงนะคะแปรงทา แก้มนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยสาลี่ได้มีโอกาสเล่นแปรงของเขานิดนึงนะคะ เป็นแปรงขนนิ่มมากๆ แล้วก็คุณภาพเนี่ยเทียบเคียงกับ Real Techniques ได้เลยนะคะ แปรงทาตาที่อยู่ในเซตนี้นะคะ ก็คุณภาพค่อนข้างดี แต่ว่าแปรงทา blush on ของเขาเนี่ยที่ปัดแก้มของเขาเนี่ยค่อนข้างจะสุดยอดจริงๆนะคะ แล้วก็อายไลเนอร์2ตัวนี้นะคะ เป็นอายไลเนอร์สีดำกับสีออกจะแบบว่าเป็นสีนูดนะคะ ซึ่งจะบอกว่าสาลี่ชอบมากๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นบริษัทที่ไม่ใส่ใจรายละเอียดเนี่ยจะเอาสีขาวมาใส่เลย และทีนี้พอสีขาวเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้กับทุกสีผิวนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เป็นสี nude metallic สามารถมาทาตรงขอบตาล่างด้านในทำให้ตาดูสว่างๆถัดมานะคะก็เป็น primer นะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็บนตาได้ด้วยนะคะ ที่ดัดขนตาค่ะเป็นมัสคาร่าตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลาดินสอตรงนี้นะคะ เป็นคล้ายๆกับของ NARS เลย ตรงนี้เป็นเจลอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวครีม metallic เป็น eyeshadow base ของเขา ซึ่งจะบอกว่าสีสวยมากนะคะ เป็นสีที่ออกนูดแล้วก็มี shimmer สีทองสวยมากจริงๆ ทีนี้มาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านที่เป็น makeup นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยลิปนะคะที่เป็นแถวบนเนี่ยก็มีเกือบจะทุกเฉดสีที่เพื่อนๆสามารถหยิบไปใช้ได้เลยนะคะ มีทั้งสีนูดสีชมพูนะคะ สีพัมแล้วก็สีแดงนะคะอายแชโดว์นะคะก็เป็นสีที่ค่อนข้างสวยมากเลยสาลี่นึกว่าเป็น palette เดียวกับปีที่แล้ว แล้วเขาเอามาเปลี่ยน packaging ใหม่ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะสาลี่กลับไปดูวิดีโอเก่าเนี่ยเป็น palette ใหม่ค่ะ แล้วก็สีแต่ละสีเนี่ย แจ่มจริงๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าสีนี่สวยจริงๆใน palette นี้มีที่ปัดแก้มนะคะที่สีชมพูชมพูกำลังดีสาลี่ว่าสามารถใช้ได้กับหลายๆสีผิวนะคะ แล้วก็มีไฮไลท์แล้วก็ bronzer อยู่ทางด้านนี้ที่แบบว่าจัดออกมาได้ค่อนข้างสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสาลี่ว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะจับต้องได้นะคะ ราคาที่สาลี่พูดถึงก็คือ 1,750 บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปก่อนวันที่ 1 ธันวาคมนี้นะคะ เขาลดเหลือ 999 บาทนะคะ ตกแล้วก็อยู่ 1,000 บาทสาลี่ว่าชิ้นนี้ค่อนข้างคุ้มกว่าหลายๆแบรนด์ที่ทำออกมาณตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ถัดมามาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น makeup จากที่ร้าน Boots เหมือนกันนะคะ แต่เป็นของ Number 7 ค่ะ ซึ่งเป็นชุดที่มีชื่อว่า Number 7 Beautifully Bronze นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยสาลี่ได้รีวิวเซต bronzer ของ Number 7 ไปด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบประทับใจเพราะว่ามันคล้ายๆกับของ Dior มากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจดูรีวิวเจ้าตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวสาลี่ลิงก์ไว้ให้ มาพูดถึง bronzing เซตนี้กันค่ะ เซตนี้เนี่ยดีกว่าปีที่แล้วตรงที่ว่า packaging ของเขาค่อนข้างทำมาที่จะให้เขาเรียกว่าเป็น packaging ที่ค่อนข้างจะอยู่ทนทานนะคะ เป็นลักษณะ Compact แบบนี้นะคะ แล้วก็สีก็สวยไม่แพ้กับปีที่แล้วเลยนะคะ ที่สำคัญแปรงคาบุกิที่ได้มาเนี่ยเป็นไซส์จัมโบ้มากๆ เพื่อนๆสามารถใช้กับตัวก็ได้นะคะ สามารถปัด bronzer หรือว่าปัดไฮไลท์ตรงช่วงบ่าหรือว่าช่วงไหล่ เวลาที่เราใส่เสื้อผ้าที่เปิดช่วงบ่าหรือช่วงไหล่เนี่ย มันจะทำให้เราดูแอบมีเซ็กซี่ด้วยนะคะ จริงๆแล้วเจ้าแปรงตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดึงดูดสาลี่มากเลย เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวด้วยนะคะ เซตนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 775 บาทนะคะ ซึ่งเป็นเซตที่สาลี่แนะนำให้หยิบจับมาจาก Number 7 นะคะ จริงๆแล้ว 17 กับ Number 7 เนี่ยออกเซตมาเยอะมากๆเลยนะคะสาลี่ได้ลงรูปไปใน Facebook บ้างแล้วนะคะ แต่ว่า 2 ตัวนี้เป็นตัวเด่นๆที่สาลี่หยิบมา ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ถูกใจ 2 เซตนี้ที่สาลี่เลือกมานะคะ ก็ลองเดินเข้าไปที่ร้านบูธดูก็ได้นะคะ เขาก็มีหลายๆเซตให้เลือกซื้อกันนะคะ มาดูกลุ่มของสกินแคร์กันบ้างค่ะ จริงๆแล้วสกินแคร์เนี่ยก็สาลี่แนะนำนะคะให้ศึกษาดีๆเลย ถ้าเกิดว่าจะซื้อสกินแคร์ให้ใครสักคนหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะสกินแคร์ที่ใช้กับหน้าเนี่ย เพราะเราไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วเขาจะใช้ได้ไหม จะแพ้ไหม จะถูกกับสภาพผิวหน้าของเขาไหมนะคะ นอกเสียจากว่าเราจะเห็นสิ่งที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปซื้อสิ่งที่เขาใช้อยู่เนี่ยมาเติมหรือมาเพิ่มให้นั่นเองนะคะสาลี่แนะนำให้ซื้อสกินแคร์พวกเป็น body care hand cream หรืออะไรพวกนี้นะคะ จะค่อนข้าง safe มากกว่าก็คือซื้อไปแล้วเขาสามารถใช้ได้มากกว่านั่นเองนะคะ มาเริ่มกันที่อันแรกแล้วกันนะคะสกินแคร์ที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามก็คือ lip care นะคะสาลี่เนี่ยไปเห็นเจ้าตัวนี้ของ Burt's Bees นะคะก็ love ตกหลุมรักเลยนะคะ ที่ packaging เขาค่อนข้างน่ารักมากเลยดูสิ เป็นตัวห้อยๆอย่างนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อน่ารักน่ารักนะคะว่า Be Merry Merry เนี่ยแปลว่าความสุขนะคะ Be Merry ก็คือเป็นผึ้งที่มีความสุขนั่นเองนะคะสาลี่เลือกเจ้าตัวนี้มาเพราะว่ามันน่ารักดีนะคะ ที่สำคัญรุ่นที่สาลี่เลือกมาเนี่ยก็คือ เป็นตัว Burt's Bees นะคะ Replenishing Lip Balm with Pomegranate Oil นะคะ เป็นตัวที่เหมาะสำหรับคนที่มีริมฝีปากคล้ำนะคะ Burt's Bees เนี่ยเขาดังอยู่แล้วในเรื่องของลิปบาล์มนะคะ แล้วบวกกับแพคเกจจิ้งแบบนี้ซึ่งเขาไม่คิดราคาเพิ่มนะคะ เป็นราคาเดียวกับที่เขาขายลิปบาล์มแท่งๆแบบนี้อยู่แล้วราคาเดียวกันนะคะ ปีใหม่ช่วงปีใหม่เนี่ยเขาก็มาทำแพคเกจจิ้งให้น่ารัก มีหลายอันมากเลยนะคะ มี Gingerbread ก็มีนะคะ มีเป็น Snowman ก็มีนะคะ มีหลายๆรูปเลยนะคะ น่ารักเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะคะ ราคาเขาก็อยู่ที่ 265 บาทนะคะสาลี่ว่าราคาโอเคนะคะ ค่อนข้างน่ารักถือไปให้เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยสาลี่ว่าเขาน่าจะชอบนะคะ แล้วก็มีหลายๆกลิ่นด้วย ยังไงเพื่อนๆลองไปเลือกดูที่ Burt's Bees นะคะสกินแคร์เซตถัดมานะคะ ไปที่ร้าน Boots กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เป็นตัวที่สาลี่คิดว่าเป็นเซตที่เขารวบรวมสิ่งที่เป็นทีเด็ดของร้าน Boots นะคะ จริงๆเขามี เซตพวกของ Soap and Glory เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยมีตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปจนถึงหลักพันเลยก็มีแต่สลี่ว่าเซตนี้เป็นเซตที่กำลังดีนะคะราคากำลังพอเหมาะอยู่ที่ราคา500 บาทนะคะชื่อเซตก็คือ Soap and Glory Bright and Bubbly นะคะเจ้าตัวนี้ซึ่งข้างในเนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วย Hand Food นะคะซึ่งเป็นตัวที่โด่งดังมากๆเลยของ Soap and Glory เรียกได้ว่าอาจจะเป็นตัวที่โด่งดังที่สุดเลยก็ว่าได้นะแล้วก็จะมี The Righteous Butter นะคะเป็นครีมทาตัวจากนั้นก็จะมี Shower Cream นะคะแล้วก็จะมีตัว Scrub ด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเซตนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะได้ลองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นตัวเด่นๆของ Soap and Glory เลยก็ว่าได้นะคะสลี่ว่า packaging เขาก็น่ารักดีสามารถถือไปให้ทั้งแบบนี้ได้เลยไม่ต้องเอาไปห่ออีกเช่นเคยนะคะมาถึงสกินแคร์อีกแบรนด์หนึ่งค่ะเป็นของ Body Shop นะคะเซตนี้เนี่ยน่ารักทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่สาลี่ชอบสาลี่ว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบนะคะเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันเป็นกลิ่นค่อนข้างกลางๆนะคะสาลี่ว่ามันไม่ฉุนมากแล้วก็ไม่หวานมากนะคะจริงๆแล้วสาลี่ว่าเกือบจะทุกคนนะที่จะต้องแบบว่าชอบกลิ่นของฮันนี่กลิ่นของน้ำผึ้งเนี่ยนะคะซึ่งเซตนี้เนี่ยก็เป็นเซตที่ประกอบไปด้วยมี body butter นะคะแล้วก็มี shower gel นะคะแล้วตัวนี้ก็เป็น body scrub นะคะแล้วก็เขาก็จะมีตัว sponge ฟองน้ำเล็กๆมาให้เหมาะสำหรับการพกพาเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วทั้งหมดเนี่ยก็ถูกจัดเซตอยู่ในกระเป๋าที่ค่อนข้างน่ารักสามารถหยิบจับไปต่างจังหวัดได้ค่อนข้างดีนะคะสาลี่แนะนำเซตนี้นะคะราคาอยู่ที่590 บาทนะคะสาลี่ว่าหลายๆคนจะประทับใจกับเซตนี้แน่นอนมาถึงสกินแคร์จากอีกแบรนด์หนึ่งค่ะเป็นของ Yves Rocher นะคะปีที่แล้วเนี่ยสาลี่เลือกของ Yves Rocher มาเยอะแยะเลยเหมือนกันปีนี้เนี่ยเขาก็จัดเซตน่ารักน่ารักกว่าปีที่แล้วอีกด้วยซ้ำไปนะคะแต่สาลี่เลือกมา2อันนี้เป็นตัวที่สาลี่ชอบนะคะก็คือเจ้า hand cream นั่นเองนะคะตัวแรกเนี่ยเป็น Cocoa and Orange Hand Cream นะคะอีกตัวหนึ่งเป็น Cocoa and Raspberry Hand Cream นะคะสาลี่ได้ลองเจ้าตัวนี้ที่ร้านนะคะปรากฏว่าเนื้อดีมากๆเลยนะคะเผลอๆจะดีกว่าเจ้า Soap and Glory Hand Food ตัวนั้นด้วยซ้ำไปนะคะก็กลิ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบกลิ่นช็อกโกแลตนะคะที่ผสมราสเบอร์รี่หรือกลิ่นช็อกโกแลตที่ผสมกลิ่นของส้มนิดๆนะคะสาลี่แนะนำนะคะราคาอยู่ที่ตกแล้วเนี่ยหลอดละ220 บาทนะคะแล้วเขาก็จะห่อให้ในลักษณะแบบนี้เช่นกันนะคะการห่อในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วเราสามารถเดินเอาไปตั้งไว้บนโต๊ะของเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนของเราหยิบจับให้ได้เลยนะคะไม่ต้องห่อ คือไม่ต้องเสียตังค์ไปห่ออีกนะคะสาลี่ว่ามันน่ารักอยู่แล้วนะคะก็ยังไงแวะไปดูที่ร้าน Eve นะคะ220 บาท มาถึงกลุ่มผลิตภัณฑ์ hair care บำรุงเส้นผมกันบ้างค่ะถ้าเกิดว่าคนที่เราจะมอบของขวัญให้เป็นคนที่เขาชอบดูแลเส้นผมของเขาเป็นพิเศษสาลี่ว่าเซตนี้เขาน่าจะชื่นชอบนะคะเป็นตัวที่สาลี่ชอบนะคะแล้วเขาก็เอามาจัดเซตรวมกันนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยสาลี่บอกว่าอยู่ใน favorite ด้วยก็คือ Yves Rocher นะคะเป็น Rinsing Vinegar นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้หลังสระนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ใช้ก่อนสระซึ่งเป็นกลิ่นเดียวกันนะคะ เวลาใช้ด้วยกันแล้วกลิ่นมันก็จะยิ่งหอมมากยิ่งขึ้น แล้วก็บวกด้วยตัวนี้เป็นแชมพูของเขานะคะ ครบเซตอะค่ะ ก่อนสระสระแล้วก็หลังสระนะคะ เซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่เหมาะสำหรับคนที่จะดีท็อกซ์เส้นผมของเรา คือถ้าใครมีผมเสียที่เกิดจากการทำเคมีนะคะ แล้วก็อยากจะดีท็อกซ์ผมของเราให้มันมีสุขภาพที่ดีขึ้นเนี่ยสลี่แนะนำเซตนี้เพราะว่าสลี่ใช้เองแล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะ เซตนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 650 บาทนะคะ แล้วก็คุ้มค่าได้ 3 อย่างเลย จบแล้วค่ะเพื่อนๆนั่นก็คือ gift set ทั้งหมดที่สาลี่เอามาแนะนำให้ดูกันนะคะ จริงๆแล้วมีอย่างอื่นที่น่าสนใจด้วย เพียงแต่ว่าสาลี่เลือกพยายามที่จะเลือกเซตใหม่ๆ เอามาให้เพื่อนๆดูเพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำกับปีก่อนๆนั่นเองนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบแล้วก็ได้เป็นไอเดียสำหรับการไปเดินเลือกซื้อของขวัญให้กับคนที่คุณรักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณเพื่อนนะคะ หรือว่าคนรอบข้างคนที่ทำงานด้วยกันก็ว่าได้นะคะ ก็จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็น gift set ที่สาลี่เลือกมานะคะ แต่สาลี่ยังไม่ได้บอกเลยว่าสาลี่เลือกมาให้ใครบ้างนะคะ ก็มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะเซอร์ไพรส์ที่ว่าเนี่ยก็คือสาลี่จะเอาของรางวัลที่สาลี่โชว์ในวิดีโอนี้ทั้งหมดนะคะ มาเป็น giveaway ให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ ให้เพื่อนๆมาร่วมสนุกกัน เพื่อที่จะเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ปี 2557 นี้ด้วยนะคะสาลี่พยายามจะทำการบ้านแล้วก็พยายามจะเลือกสิ่งที่สาลี่ชอบนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบด้วยนะคะ ก็ถือซะว่าเป็นของขวัญปีใหม่จากสาลี่และก็ชาวที่มอบให้กับเพื่อนๆละกันนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 8 ชิ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 24 นะคะสาลี่จะประกาศผลรางวัลวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆติดต่อกับสาลี่มาเร็วสาลี่จะรีบส่ง EMS ไปให้ถึงก่อนปีใหม่เลยนะคะ กติกาแล้วก็รายละเอียดในการร่วมสนุกเนี่ยเดี๋ยวสาลี่เขียนไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะ เป็นกติกาเดิมๆนะคะทำไม่ยาก แต่ว่าทำทุกข้อละกันนะคะ ที่สาลี่เขียนไว้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขกับของขวัญที่สาลี่กับชาลส์เลือกให้นะคะ วันนี้สาลี่ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย